สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ โค้งสุดท้าย เลขฝั่งลาวครับ โค้งสุดท้ายเลขฝั่งลาว งวดวันที่ 16 กุมภา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็จะเห็นนะครับเนาะ ว่าเลขเพิ่นเข้าตัวใด เพิ่นก็ได้รับโชค งวดว่าหั้นเพิ่นได้หลายอยู่ครับ ได้คุ้มอยู่ เพิ่นว่า งวดนี้ให้มาเน้นๆ แต่ว่ามักให้เลือกเอาเด้อ เพิ่นว่าให้เลือกเอา เพิ่นให้บ่าวหน่องมาสามหาง เพิ่นให้บ่าวหน่องมาสามหาง เพิ่นบอกว่า มักก็ซื้อเอา คันบ่มักก็ผ่านได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแนวทาง เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นซื้อของเพิ่นครับ งวดนี้เพิ่นอาจสิให้มาหลายหาง แต่ว่าเพิ่นมักของเพิ่น เพิ่นก็เลยซื้อเอา บ่าวหน่องก็เลยถามว่า งวดนี้เน้นหลายปานใด แล้วว่ามันหลายหาง เอาตัวละ 3,000 ก็พอ เพิ่นว่า แล้วก็สองตัวเอาตัวละ 1,000 ก็พอ งวดนี้ สองตัวเพิ่นว่าก็แตกออกจากสามตัวนั่นล่ะ สองตัวก็แตกออกจากสามตัวนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าคันมักก็ซื้อเอานะครับเนาะ อันผู้ใดบ่อยากฟังบ่าวหน่องก็ผ่านได้เด้อครับเด้อ บางคนก็มาว่าบ่าวหน่องพูดมาก ก็สิว่าจั่งใดเนาะ สิให้บ่าวหน่องนั่งอยู่ซื่อ 8 นาทีบ่ให้เว้า มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ มันก็ต้องเว้าพูดคุยทักทายกันแน่ล่ะครับ บ่แม่นมาฮอดก็สิเอาแต่ตัวเลขอย่างเดียว คันคิดลบนั่นบ่ได้โชคของเขาเทื่อดอกครับ เชื่อบ่าวหน่องนี่ คนเฮาคิดบวกดีกว่าครับ จั่งสิมีโชค คันคิดลบบ่มีโชคดอกครับ โชคบ่เข้าข้างเฮาดอกเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 กุมภา 67 ครับผม อ่ะ เลขเพิ่นให้มาสามหางครับ เพิ่นว่าชุดนี้เอาตัวละ 3,000 พอ เพราะว่ามันหลายหาง คันมันหางเดียว เพิ่นอาจสิใส่ตัวละ 5,000 ก็ได้ ตัวละ 5,000 6,000 คือเพิ่นเคยซื้อก็ได้นะครับเนาะ เพิ่นให้มา 093 962 แล้วก็ 964 ครับ 093 962 964 สามหาง เลขเมือง เลขฝั่งลาว เลขฝั่งลาวครับ ลองนะครับเด้อ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า เพิ่นบอกว่า มักเลขสองตัวก็ตัดเลนนำ เพิ่นตัดเลนออกเบิดครับ เพิ่นตัดเลนออกเบิด มันก็มี 96 92 62 94 64 เนาะ แล้วก็ 09 03 93 เพิ่นเอาตัวละ 1,000 เพิ่นว่างวดนี้ งบงวดนี้ค่อนข้างจะหลายแน่เพิ่นว่า เอา ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อไว้ เพิ่นซื้อ 64 93 แล้วก็ 69 96 เพิ่นก็ซื้อไว้ ซื้อลอตเตอรี่นะ แต่มันหังได้บ่หลายนะ ได้มาอย่างละ 20 ใบหนึ่งเพิ่นว่า ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 16 กุมภา 67 มักบ่มักอะ ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับ เลขนั้นบ่าวหน่องสิขึ้นตัวเลขให้ตลอดครับ บางคนว่า อันเขียนบ่ทันเพิ่นว่า เขียนบ่ทันเนาะ อันบ่าวหน่องเว้าเร็ว เขียนบ่ทัน อันก็ฟังไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขึ้นโชว์ตัวเลขให้อีกคือเก่านะครับเนาะ บ่าวหน่องขึ้นโชว์ตัวเลขให้ตลอดครับ ก็ฟังไปนำ บางเทื่อบ่าวหน่องอาจสิเว้าแล้วรอบหนึ่ง บ่าวหน่องมาย้ำรอบที่สอง บ่าวหน่องจั่งขึ้นตัวเลขให้ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองเบิ่ง ลองฟังเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง ถือซะว่าเฮามาพูดคุยกันครับ ถือซะว่ามาพูดคุยกัน บ่าวหน่องก็ซื้อไว้ ตอนนี้บ่าวหน่องก็ซื้อเลขอายุแม่ไว้ครับ 66 เนาะ ซื้อเลขอายุแม่ไว้ 66 99 แล้วก็ 6996 อันนี้ซื้อเลขอายุแม่ไว้ เลขสามตัวบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้ว เลขสองตัวบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้ว งวดนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะ งวดนี้จักสิเป็นจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ เป็นจั่งใดเนาะ ก็ลองเบิ่งครับ มันมักไผมักมันครับ เรื่องแบบนี้มันมักไผมักมัน มันบอกบ่ได้ดอกว่าจั่งใด บางคนถามมาว่า บ่าวหน่องซื้อก่อนฝันหรือฝันแล้วค่อยซื้อ บ่าวหน่องนั่นฝันเห็นแม่ตั้งแต่มื้อเลขออกแล้ว แต่ว่าบ่าวหน่องหั่นสิลองฝันเบิ่งอีกก่อน จั่งสิเอามาเว้าสู่ฟัง ก็ตั้งแต่มื้อเลขออก จนเท่ามื้อนี้ก็ฝันเห็นแม่เทื่อเดียว ก็เลยได้เอามาเว้าลงช่องมื้อนั้นล่ะ ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ก็เผื่อมัก <laughs> เอามาย้ำเลขฝั่งลาวอีกรอบหนึ่งครับผม 093 962 964 ครับ เลขฝั่งลาวครับ เลขฝั่งลาวให้มาสามหางเน้นๆ พิจารณาเบิ่ง มักบ่มักกะอยู่ที่ดุลพินิจ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขให้คือเก่า เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงตัวเลขให้เบิ่ง บ่ว่าเลขแม่ฮันนี่ บ่ว่าเลขไอ้ไข่ แล้วก็ตอนนี้ก็รอคือเลขอันเมืองเขมรเนาะ อาจารย์นิรนามบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว ก็จักมักบ่มักเด้อ ตัวเลข เลขอาจารย์นิรนามก็ลงให้เบิ่งแล้ว ก็เดี๋ยวเฮาจั่งมาย้ำตัวเลขนี้เทื่อหนึ่ง เพื่อลืม เดี๋ยวเลขฝันบ่าวหน่องก็สิฟ้าวลงให้เบิ่ง หลายคนก็ส่งเลขมาให้แล้ว ก็บ่ทันได้เว้าเนาะครับเนาะ จั่งใดก็คอยติดตาม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวอัดคลิปแล้วก็เอาลงให้เบิ่งเพื่อทุกคนไว้เป็นตัวเลือก ไว้ถ้าเป็นแนวทางเนาะ แล้วก็ เห็นเลขฝั่งลาวเพิ่นไลน์มาบอก เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปกระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านจะบก เอ้ย วัดขะยูง มื้อนั้นคนหลายเพิ่นว่า มื้อนั้นคนหลาย เพิ่นไปวัดบ้านขะยูง เพิ่นไปเบิ่งรถปู่อีกรอบหนึ่ง อันนี้บ่ฮู้เด้อว่าเป็นแบบใด เพิ่นบอกแค่ว่าไปเบิ่งรถปู่อีกรอบหนึ่ง บ่าวหน่องก็ถามว่าฝันบ่หรือว่าอิหยัง ก็เดี๋ยวจั่งว่ากัน เดี๋ยวจั่งคุยกัน ก็บ่ได้คุยกันตั้งแต่มื้อนั้น ก็จนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ ก็เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนครับ เพิ่นสิว่าจั่งใด บ่แน่เด้ เพิ่นอาจสิฝันเกี่ยวกับรถหลวงปู่หรือเปล่า หรือว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับวัดนั่นหรือเปล่า เพิ่นจั่งว่าได้กลับไปเบิ่งรถปู่อีก เพิ่นบอกแค่นี้นะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 16 กุมภา 67 เลขฝั่งลาวครับ ให้มาเน้นๆ ตัวละ 3,000 ก่อน พอเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่แน่ ใกล้มื้อเลขออก อาจสิอัดลงอีกก็ได้ เพิ่นก็ว่า ผู้ใดเล่นน้อยเล่นหลาย เฮาก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเล่นของเพิ่นจั่งซี้อยู่แล้ว เพิ่นเป็นคนมักเล่น ถ้าคนมักเล่นสิฮู้ครับ ถ้าคนมักเล่นสิเข้าใจ บางคนก็มักเล่นอยู่ แต่ว่าก็งบน้อย คือบ่าวหน่องนี่ บ่าวหน่องก็มักเล่น แต่ว่าบ่าวหน่องงบน้อย บ่าวหน่องก็ซื้อตามกำลังเจ้าของนะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามาจับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านกันอีกคือเก่า จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขผ้าแดงมักบ่ มักก็ซื้อไว้ เลขฝันหลายๆคน คันมักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน บ่าวหน่องหวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับโชคใหญ่ไปนำกัน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกประการ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 กุมภา 67 สวัสดีครับ